คริส หอวัง เปิดใจสาเหตุทวิตแซ่บปมรักร้าวของพลอยหอวัง ลั่นวันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้ สืบเนื่องมาจากกรณีดราม่าสิ้นสุดทางรักของพลอยหอวัง ที่ก่อให้เกิดหลากหลายข้อสงสัยและประเด็นร้อนหลังออกมาให้สัมภาษณ์ประกาศช็อกแฟนๆ ถึงความสัมพันธ์กับดาราหนุ่มทูศรีราช หลังมีข่าวลือว่าเลิกลากันแล้ว ซึ่งพลอยก็ได้ออกมายอมรับว่าเลิกลากับหนุ่มทูแบบจบไม่สวยเหตุเป็นเพราะมือที่สามพร้อมทั้งบอกว่าจุกหนักเป็นคนใกล้ตัวเคยซ้ำรอยหลายครั้งไปต่อไม่ไหวยกเป็นบทเรียนให้กับตัวเองอย่าไว้ใจคนง่าย และทางหนุ่มทูก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประมาณว่าได้ทำเรื่องแย่ๆลงไปจริงๆ พร้อมกับขอโทษพลอยหอวัง และทำให้หลายคนผิดหวังในตัวของตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมานานหลายเดือนแล้ว ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวพุ่งเป้าไปที่นักแสดงสาวนิ้งชัญญา และเจ้าตัวก็ได้มีโอกาสมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องปมมือที่สามเคลียร์ชัดทุกประเด็นให้กระจ่างสำหรับเรื่องนี้นิ้งยังนับถือพี่ๆที่เคารพอยู่ และเรื่องนี้มันผ่านมาแล้ว ได้คุยกันแล้วเคลียร์จบไปแล้ว สิ่งที่เข้าใจผิดไม่ขอพูดลงรายละเอียดแล้วกัน เพราะว่ามันกระทบกับหลายฝ่าย และตนก็เคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่สามกับทูตนกับทูเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ไม่ได้คุยกันเลย ไม่เคยใช้คำว่าแฟนอย่างแน่นอน ภาพที่ปรากฏออกไปมันนานมาแล้ว ส่วนตัว move on จากเรื่องนี้ได้แล้ว และหลังจากที่บทสัมภาษณ์ดังกล่าวทำให้พี่สาวของพลอยนั่นก็คือคิดหอวัง ได้ออกมาทวิตข้อความเดือดว่าวันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะ ซึ่งหลังจากที่นิ้งชัญญาแถลงข่าวเรื่องปมมือที่สามระหว่างพลอยหอวังและทูศรีราช จนทำให้ชาวเน็ตนั้นให้ความสนใจในประเด็นนี้ไม่น้อย และล่าสุดคริสหอวังได้ออกมานั่งเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว ตนรู้ว่ามันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นประมาณสามเดือนที่แล้ว จากการที่เปลี่ยน password ที่บ้านก็เลยโทรไปถามว่าอะไรยังไง และน้องสาวก็เล่าให้ฟังแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ จนผ่านมาสามเดือนและวันที่หกกันยาบังเอิญไปเจอนิ้งที่งานแห่งหนึ่ง เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอกัน นิ้งก็มาสารภาพ ตอนแรกก็อึ้งแต่ก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะว่าการนอกใจมันไม่ใช่เรื่องใหม่บนโลกใบนี้ ตนเองก็ฟังและบอกกับนิ้งว่าถ้าเกิดว่านิ้งเสียใจก็ไม่แปลกที่พลอยจะโกรธและเสียใจ ตนเองก็ฟังและบอกกับนิ้งว่าถ้าเกิดว่านิ้งเสียใจก็ไม่แปลกที่พลอยจะโกรธและเสียใจ เรื่องมันผ่านไปแล้วต่อไปก็ทำแต่สิ่งดีๆไปใช้ชีวิตกันต่อ ตอนนั้นตนรู้สึกเห็นใจน้องนิ้งมาก และหลังจากวันนั้นคริสก็ขึ้นรถและโทรหาพลอยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่พลอยก็พูดประมาณว่าช่างมันทำไมพี่คริสต้องมารู้เรื่องอะไรแบบนี้ด้วย จนวันที่สามที่พลอยแถลงข่าวตนเดาว่าพลอยไม่โอเคมาก มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ที่พลอยรู้สึกว่ามันล้ำเส้นมาถึงครอบครัว และมันน่าจะมีอย่างอื่นอีกที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นที่พลอยคงทนไม่ไหวแล้ว ตอนที่รู้ว่านิ้งจะสัมภาษณ์ตัวเองก็ยังบอกกับน้องว่านิ้งคงจะพูดเหมือนกับที่พูดกับพี่คริส แต่พอนิ้งสัมภาษณ์ไปทำไมไม่เหมือนกับสิ่งที่ตนคิด ตอนแรกตนคิดว่าด้วยความที่ทำงานในวงการมานานเลยคิดว่านิ้งคงไม่สามารถพูดได้หมด แต่พอได้ดูคลิปถ้าเกิดว่าเราจะเสียใจหรือผิดหวังกับใครสายตาคงไม่เป็นแบบนี้ ที่น้องบอกว่าเคลียร์นานแล้วมันผ่านมาแค่หนึ่งอาทิตย์เอง พอได้ฟังก็เลยไปโทรบอกกับพลอยว่าเหตุการณ์นี้คนที่ผิดที่สุดก็คือแฟนของเราที่ไปมีคนอื่น ถ้าเราจะเสียใจและผิดหวังกับใครคนนั้นก็คือแฟนของเรา